สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่องพรายขุนช้างสะพานบุญอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้เราพามาดูพ่อใหญ่ขุนช้างกันนะคะ ตกมันนะคะ ยังตกนิดนึงนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศคือลมพัดแรงมากเลยนะคะ วันนี้ นะคะพามาแวะเวียนมาดูพ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างของเราก็ยืนฟังนะคะ อาการเบื้องต้นก็เริ่มจะหายดีแล้วนะคะเนี่ยเหลือนิดนึงนะคะ ยังตกนิดนึงนะคะ สมบูรณ์มากนะคะ เมื่อวานก็ได้ทานอาหารอร่อยแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนนะคะ ในการไลฟ์สดของเรานะคะลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอขอบคุณท่านมากๆนะคะ ท่านที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยปังๆกันทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการค่ะ วันนี้ก็พามาดูขุนช้างนะคะ เจ้าของช่องนะคะ แต่ว่า นานๆจะมาทีนะคะ เพราะว่าแกตกมันนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เช้ามาก็มีควานกบนะคะ ช่วยทำความสะอาดนะคะ จีบสาวนะคะ จีบน้องมุกก็ตกมันอยู่ที่นี่เลยนะคะ ไม่ได้ไปบ้านนะคะ ตั้งแต่มาจีบน้องมุกนะคะ ตกอยู่นี่เลยนะคะ อาหารการกินนะคะพ่อขุนช้างอุดมสมบูรณ์นะคะ กินอิ่มทุกวันนะคะ นะคะไปดู นี่ค่ะพ่อขุนช้างเป็นพ่อของน้องใบบุญนะคะ พ่อใหญ่ของเราวัย57 ปีนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ อากาศดีๆนะคะ ไม่ร้อนนะคะ วันนี้จะถ่ายให้ดูทุกเชือกนะคะ ให้แม่ FC ทุกท่านได้ชมกันทุกเชือกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องใบบุญกับแม่เหมยแล้วก็ น้องกาลเกตด้วยนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวมาดูพ่อขุนช้างกินแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นช้างนิสัยดีนะคะพ่อขุนช้างใครจับก็ได้หมดเลยนะคะ ไม่เลือกควานนะคะ ควานคนไหนจับได้หมดเลยนะคะ ขนาดตกมันควานกบยังเข้าได้นะคะเป็นช้างที่นิสัยเยี่ยมมากเลยนะคะ นิสัยดี ความรวมๆนะคะก็อยากอ้วนนะคะอ้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวจะพาไปเล่นกับน้องใบบุญกันต่อนะคะ มาดูน้องใบบุญต่อเลยนะคะ วิ่งเล่นคนเดียวแล้วนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะโอ้วันนี้อากาศโอ้ลมแรงมากเลย เร็วหมดแล้วส่วนนู้นก็เป็น น้องกาลเกตนะคะ เราพ่อกี้นะคะยังไปตัดหญ้านะคะ รออาหารจากพ่อกี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเอาสับปะรดให้น้องกาลเกตแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เป็นพังกาลเกตนะคะ เป็นน้องกาลเกตนะคะ ลมแรงมากเลยวันนี้นะคะ อ้วนท้วนแล้วนะคะเริ่มสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินนะคะ ทานอาหารหวานมา2 วันนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ที่เราไลฟ์สดไปนะคะ ก็จะอุดมสมบูรณ์อ้วนนะคะ ได้กินอิ่มนะคะ เป็นพังกาลเกตนะคะ อายุ17 ปีนะคะ จะเข้า18แล้วนะคะ17 ปีนะคะ เดี๋ยวไปดู ใบบุญจอมซนกันเลยนะคะ นะคะน้องใบบุญ ใบบุญ ทำอะไรอยู่คะ ใบบุญจอมซนซน <laughs> นะกินอะไรอีกคะ ติดคอลูกเอาออกแล้วติดคอโอ้เอาออกแล้ว ดูใบบุญดูใบบุญไม่ให้ทานนะคะแม่เหมยไม่ให้ทานนะคะ แต่ยังดื้ออยากทานนะคะ อ๋อ ใบบุญจ๋า เรียกชื่อไม่ได้นะคะ เดินไปเดินมาแล้วนะคะเวียนหัวแล้วนะคะ เล่นเลยเล่นเลย เย็นสบายนะคะลมแรง ฝากแม่ซีทุกท่านนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะ ถูแล้วนะคะถูตัวแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องขุนช้างด้วยนะคะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว พาเดินออกกำลังกายเล่นนะคะ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งอ้อมคอกเลยนะคะ วิ่งกระเลิด <laughs> กระเลิดละกระเลิดละ <laughs> หาแต่เพื่อนเล่นนะคะ เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อไปตัดหญ้ามาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเล่นกับพ่ออีก เล่นคนเดียวไปก่อน หาเพื่อนเล่นนะคะเนี่ยหาแต่เพื่อนเล่นเลย โอ้โหลมไหลแรงมากเลยนะลม ปากนี้เคี้ยวตลอดเลยนะคะ ปากน้องใบบุญเคี้ยวตลอดเวลาเลย น่าอร่อยจังเลย เคี้ยวอะไรคะ กินอะไรคะนี่ กินอะไรคะ ติดคอนะลูก ติดคอ เอาออกแล้ว แม่เหมยลูกกินอะไรแม่เหมย เก็บอะไรกินคะนี่ โอ้ยน้ำลายไหลนะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะพาไปดูพี่หม่ำเลยนะคะ พี่หม่ำทำอะไรอยู่คะ พี่หม่ำอยู่ไหนคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ โอ้พี่หม่ำอยู่นี่นะคะ พี่หม่ำเดินมาใกล้เลยนะคะ เดินมาถึงเขตแดนเลยนะคะ หม่ำทำอะไรลูกทำอะไร พี่หม่ำทำอะไรครับ โอ้พี่หม่ำแอบกินเปลือกอ้อยอยู่นะคะ เปลือกอ้อยที่เอามากองไว้เมื่อวานนะคะ ยืนกินเปลือกอ้อยอยู่นะคะ ที่อ้อยที่เราปอกนะคะ เป็นเปลือกนะคะ นะคะ เป็นพลายหม่ำนะคะ พลายหม่ำของเรา อย่างของเราก็ยืนกินอยู่นี่นะคะ ยืนรับลม ลมมากเลยนะคะ อากาศดีนะคะ ยืนกิน โซ่ยาวนะคะ ผูกยาวนะคะ อยู่นู่นนะคะ มีอยู่นู่นอีกเชือกนึงนะคะ นู่นกินอยู่นู่นค่ะ เชือกนึงนะคะ ยืนกินนะ เราก็มาหาของกินอยู่นี่สงสัยหอมอ้อยนะคะ อ้อยที่เอามาเทไว้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ